ตัวนี้เนาะงามอยู่พนีป่อยใสก็ได้นะก็ใสขึ้นสะันต้นโอ้เปลือกยังไหลยไอไหลยอทำไหนะอันนี้จัดแจ้งไปแต่ละแต่ละสื่อแต่ละสื่อพี่น้อยมันลายโหดคน,นแบบสิคนเหรอ นี่ยนอเขียนสื่อไว้แหละแต่แต่ละาขอบคัวครอบครัวเนาะซื้อบ่ายแม่เตี้ยงเนี่ยไปสื่มากเลยเนาะแต่ละคนแต่ละขอบควุ้มอ่งกสีขาวก็ได้บอสสีขาวก็ได้คุณยิงแล้รก็จดไเด้อราคาเท่ไ่ไ มันจังสีอันนั้นงบคันบอกพอขาดเลื่องได้กัเติมสายเล็กหน่อยกันยังอันนั้นผู้ใหญ่เพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่านั่นให้ให้เลือใส่น้ำมันออมันเด้อเราะ <c oughs> เอะโอ้ยไม่มาเรือแล้วเก่าโคตรชิปโคตรยังซื้ออันน้ำปลาน้ำปูน้ำปลาถุงน้ําอะไรก็ซื้ออันอันเครื่องกินให้ซื้ออีกน้อยน้อยไอ้พี่นอ้องดาวเรื่องเพม่อนกับหมากเข็ดบุญยังพี่น้นอง <c oughs> คือแบบว่าเมื่อวานนี่ก็มีผู้ใหญ่านาะฝากสื่อเกิดใหมจินดาเนาะแล้วเรื่องกับออกสมสบทุนน้ำไหลผืนเหื่จินดาได้ยังพอซอนได้ยังพอซอนโดยฮะนี่แหละจะมาเอาไอ่ะมากระชุมเ่กันโอ้มาใส่ถ่านโมงอ๋อโดยโดยโดยมาถนนมาหบมาแม่ น mm ักสายนีแบบได้ไเอาเป็นวดเสือคล้ายเสือนี้เนาะอืออือผู้ชายมันรุนเดิมแล้วใช่ซีนัดนะอ่เดีกะดบเลยเออเอได้ๆันแหละอ่าได้งได้ได้ได้เจงไออซ้ำนี้แหละนสมเจ้านี่ออคนซำข่อยนี่แหละอันที่หน้อย่าข่อยน้อยหนึงเอีนี้อันาสงตัวนึงอือ เนื้อไก่ที่ขอจัายได้พี่น้องนี่ลายทุ่งอยู่เลยพี่น้องเลยขอจัน้ายเรื่องก่นนอนอันนี้องผู้ซื้อนา<ห>นสมัครห,หรือบ,บ,บ,บอ่อเท่าเราติดตามใจฮะอ่ามันหนุ่งกันหนาวนี่เนาะกระสง่ส<อ>งส่ง้นะแต่ก่อนที่มีขอสารอาหารแห้งหลายพี่น้องขาเบิ่งเด้อพี่น้องติดตามตอนต่อไปอพี่น้อยอ่ออย่างไรถึงนิ่งเหมือนกัน

เอาไวจกักลูก,อกเอกมี่บอ,อลูก,อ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 กเอมีอย่างนี้มันมีลูกเอมี่คนหนึ่งนะแปดปีขึ้นมาอือแปดปีเอาแบบเดียวนี่นะแบบเดียวกันอาคอร์สีเนาะออาอร์สีมีตัวแพงหน่อยเีจ้าคนอุ่นๆสีลอย คนนี้เล uh. uh, ็กน้อยเจ้าหอยอะไรเยดนะอ่าอันนี้พิเศษพี่เนาะจับด้วยหน่องชายเขาเองเนาะดูเอาเอันสุดหล่อเนี้ยบ่บ่เหรตัวนี้เนาะอาน่องชายสุดหล่อเขาบุค่อยออกกล้องพี่เนาะบ่บ่ตอนนี้วะเนะน่องชายบุค่อยออกกล้องพี่เนาะนี่คือผู้ใดญเนาะคือตอนนี้มันกำลังลงเตาถ่านอยู่พี่เนาะไง อไครัหายซองตัหายซิงซองตัวนิดน่องตัวนี้มันเกิดมันซองสั่นมาเป็นกระโหมอีต้นนิดหน่อยล้วเร่อกว่าอีต้นเหล่าจะชิ้นี้ใช่งยอ่ะใช่งดำถอยอ่างเง อมีพวกได้เสือผ่าเกตี้พี่น้องเลยมีตัวแพง่งนีตัวอะไรสีขาวเลยนี่นป้ามึงเดาสิสิหลเงินแบบนี้เกินงบเด้วพี่น้องไอ้เห็นว่า

ปดอนเส้นพาะของอันนั้นพอในหอดร้อนคตัวนี้หองบูซิงต่างหาแปดเส้นหาแปดเสนหาเผื่อ,อกับเขาดีกว่านี้เออขานะ้มยเมกับบลขาลรบผิดเกลือพอดีแล้วเอดีเนาะเขาดีละมันกับโบดเดียลนั่นแหละทำบุญกันเนาะพี่น้องเนาะเด้อแม่เด้อเห็นบุญกันเลยอแม่ขอให้บุญกุศลเนาะขำจุนขอบคัวแม่เด้อ บุญกุศลที่แม่เห็ดแม่ทำเนาะขอให้ได้บุญกุศลนั่นเนาะให้ความจุนครอบครัวของแม่ปวดข้อจ้ปวดขอแต่ปวดเข่าอ<ร><ร>ืมมันลามไปหมดเลยเรื่องตรงนี้พี่พพน้องเพิ่นสิตายเนะพิ่นสิตายิดได้แล้วจะบอกว่าเจ็บ,บเบมื่ได้ลงงอดคิดแต่พี่น้องมันบ่มีอารมณ์เนาะมันเมื่อยมันขึ้นเลยฝันก็บบริลล่าไปนอนพี่น้องเจ็บแขวนะกินยาพี่น้องเอ้ยไก่เป็นห่วงเพิ่นกินยานะ เจ็บเมืดอันเจ็บเอันหัวใจข็งแล้มันเต้นตุบตุบตุบ่อนโมเมนตเบิร์ดอ่อนเศร้าม็ดัเกือบเศร้าเม็แล้วมางแพงแพหนึ่งกับสิบเมตรแพงแพงหนึ่งกับสิบไปเม็ดเมื่อชงแพงวันเศร้าไปเม็ดศร้าเศร้าสี่เม็ดอันอันจะมันเสียหัวใจข็งเนี่มันเสียจ็๊ดจบเจ็บเจ็บเลยยาพาราพี่น้องนี่นี่มันกินเบิดลน์เลยพี่น้องแพงหนึ่งสิบสิบแพงเลย เอซิปก่อนอนะซิปเม็ดวุ้นเสาเม็ดพอดีวันเจ้าสลัดตังหาเลยคะสาลาติานเม็ดอ้อด้วยนั้นหัวใจมันเสียค่ะมันวุ้นเสาวเนี่นยพ่อหนึกินพวกเม็ดหักเจ็บยุงหัว,อ,หวอดเอาได้เนะี่ยคลายเครื่องนะโอดตคลายเครื่องแล้วนะพ่อต้องกินดอกมืออื่นที่พาไปอ่ะทอนทำแล้วนะทอนกับต้นแลงมาคลายเคเรื่องก่อนตอนเสาวเพื่อได้เงินขาดทอนพ่อป้าอาหารมาได้เนาะคลายเกลือเพื่อได้ทานน้ำมันเนาะ เอาไปได้ขายคือเก่าแล้วสองโมงปไ๊บเรียกไปพี่น้องเต็มมือแล้วพี่น้องแต่มาจอยพอนะพี่เขาวๆาแล้วเนาะรับยังขาดอยู่พี่น้องยังขาดอยู่อ่าเกลือเป็นนัวหรือว่าผิกเนะาะขอซานพี่น้อง ý mới của lại mừng con lạy sao ba chị pháo mừng con hockey lệ mèo phi ระวังรถลูกระวังรถแต่ซึ้งเราไหมนี่คนสวยสวัสดีปะลูกสวัสดีลูกระวังรถลูกเด้อแบ่งของหน้าโอ้โดีเรเห่นพี่น้องน่อจนขจนมือพี่น้องเลยเฮ้ยเปิดอันนี้่ฟาโป้งเลย กูได้เอาลงแล้วไว้นี้เมาลนี้ยยกมาโดเนาะทุงอันนี้ยองอ่สิไปใส่ขาวสาน นี่ลาพี่น้องซีวินไม่ค่าไม่ค่าไอ้ทองมันก็เลยชิรเมื่อถ่ายกลางคืนเอ้พี่น้องเลยเขลุคลครนเนนะพี่น้องน่าจิมาถ่ายกลางคืนได้นี่สบายดีลูกสนึ้อสบายดีเลยเด้อลูกอืม ได้ที่นองเนี่ยมทางเดยเราเรื่องี่น้องเอ้ยเป็นเจ็บแขวอย่ ก็เดินงางขอบพัคุณทางผู้ใหญ่ทางยูเอเดอที่เมตตากรุณาเนาะครอบครัวที่ขาดแคลนเนาะพี่น้องเนาะรายการที่สำคัญเนาะขอบใจนางเอกคนเจ็บเขียวเฮาะฝนได้สมทบคุณน้องพี่น้องก็คือเสีอผาเนาะแล้วก็เออเขาลองิมนะเราคือรสแรกอืมคือเราเขาสารอาหารแห้งพีเนาเก็เนาเรื่องเป็นคนออกซอยเพราะว่า มันลายพี่น้องมันเกินงบฐา,านที่ผู้ใหญ่เพิ่นออกมาเนาะแต่แล้วเรื่องบอกว่ามันเป็นเสียผาอยู่ในห้างเนาะก็เลยบอกเป็นยังก็เลยแบบว่าเออจะเ,เหตุบุญกรรมเิ่นว่าอตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บแข่าให้งบรร่างยยใหญ่เห็นบุตร้ายลายบุได้พี่น้องยมีแต่เมื่อนี้กลายเสียขอนถูกแขวเพิ่นน่อย ค <c oughs> อย t อใจเห้มือหน,นแบบไปตั <m unch> ต้มืืนเอไปตั้มืยอได้ขอยเคยปวดเคยเจ็บเพราลม่านพียังเริงจะแขวนี่ปวดเจ็บไปมดได้ั้งต,ง <c oughs> ตงอง้อตาอืมอางปวดทัวใจ้นแหละ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบล,ลงเพป็นสาม,สมีน้อพี่น้องเด้อพวกเราเปนไหนคลิปหนาเอากันหนานะพี่น้องเนาะข่าวเยอะเลยกันแดีมีแห้งทุกคนเนาะขอให้ยแดดบุญกันสนหนาเด้อสาธุกัาพระองคเด้อพี่น้องเด้อสบายดี